เปิดความสัมพันธ์แท้จริง นุ๊กสุทธิดา และออยธนา กับเรื่องที่รู้แล้วมีอึ้งเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีเลยระหว่างนุ๊กสุทธิดา และออยธนา ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็มีเรื่องที่หลายคนไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเคย unfollow IG กันแบบไร้สาเหตุ จนไม่คุยกันไปเลย โดยล่าสุดนุ๊กก็ได้เผยในรายการโต๊ะแชร์มหาชน คนไม่สนิท โดยได้เล่าเอาไว้ว่าออยเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงคนแรก เป็นเพื่อนที่นุกรักมากๆเลย แล้ววันหนึ่งเขาเนี่ย unfollow IG นุกไป โดยที่ไม่ได้แจ้งเรา เราก็ตกใจว่าเป็นอะไร ก็มานั่งคิดได้ unfollow กันเนี่ยไม่คุยกันไม่ถามด้วยนะ แล้วเคยไปเจอกันตามงานแบบว่าออกงานคู่ลิฟกับออย เราก็ทักแต่ลิฟเลย คือทำเหมือนออยเป็นอากาศไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม เป็นเพื่อนกันจริงๆ ในขณะที่แหม่มวิชุดาก็ได้ยืนยันว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ